สวัสดีครับ อยู่กับลองไปดูนะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี สาม แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่บนรถนะครับ ซึ่งเราจะเดินทางไปที่สนามการสนามที่ทำการแข่งขันวอลเลย์บอลไดกิ้นไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะลงสนามพบกับนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี นะครับ ไปเจอกันที่สนามแข่งได้เลยครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ อยู่ในสนามแข่งแล้วนะครับ ก็บรรยากาศในสนามแข่งก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ให้ผู้ชมเข้ามาชมในสนามแข่งนะครับ ก็จะมีเฉพาะเจ้าหน้าที่กับนักกีฬาที่สามารถเข้ามาได้ในสนามเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราเอาของไปเก็บในห้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยออกมานั่งดูคู่ก่อนหน้าเรานะครับ ซึ่งเขากำลังจะลงทำการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในสนามครับ ก็เสร็จจากนี้ก็น่าจะ ต้องเข้าไปในห้องพักอีกทีหนึ่งอะเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ หมายเลขสองกิติพงศ์สุขศาลา หมายเลขสามธีรวัฒน์คำทอง หมายเลขเจ็ดธนากิจเจริญสุข หมายเลขเก้าธนัทบำรุงภักดี ผู้เล่นกำลังเดินไปห้องพักนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาออกไปวอร์มหรือยัง ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรองเท้าและถุงเท้า จากบอลฟรีแลนซ์ขอบคุณมากนะคะ
ล่าสุดโดนนักกีฬานักกีฬายึดไปครอบครองแล้วเรียบร้อย ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
แม่
วันนี้นะครับ แม่เพิ่นแม่เพิ่นเปลี่ยนหน้าที่ จากสาวโคง สาวโคงดงอัน ดอกคูณ วันนี้ทำหน้าที่เป็นริเบอร์ เอามากินเนี่ย อุ้ยเบิ้งหัว
กินเข้าไป กินได้เมื่อเราเบียร์ก็กินได้
กินแล้วก็ให้เขาแม่
เขากำลังลาแล้วเนาะจ้ะ
น้ำ น้ำใจนักกีฬาแม่ น้ำน้ำใจนักกีฬาแม่ เอามา ก่อนแข่งนะครับ เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับ ก็จะให้นักกีฬาทุกคนนั่งสมาธิก่อนที่จะทำการยืดการวอร์มนะครับ ตอนนี้นะครับนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจะลงไปยืดในสนามนะครับ ไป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 
สวัสดีค่ะ เรามาถึงสนามแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปวอร์มค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้พวกเราไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า ไปค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง
ตามมาเลยนะคะ ตามมาเลย มาดูพวกเรายืดกันนะคะ
ตอนนี้นะครับนักกีฬาลงวอร์มในสนามแล้วเด้อ รอเวลาแข่งนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็แข่งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็ เกมวันนี้ถึงเราจะแพ้นะคะ แต่ว่า เราก็ข้อผิดพลาดของเราก็เยอะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้ว เราก็ต้องกลับไปแก้ไขใหม่ ใครที่ผิดพลาดตรงไหน แต่ถามว่าเราพอใจในเกมวันนี้ไหมก็ ไม่พอใจเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ เราอาจจะขาดการสื่อสารกันอะไรแบบนี้นิดนึง แต่ทุกคนก็ถือว่าโอเค เพราะว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว เขาอาจจะแบบ เราก็เต็มที่ของเขาแล้ว เขาอาจจะซ้อม ซ้อมแบบแก้เกมใส่เรา เขาอาจจะซ้อมมาดี เขาแก้เกมมาดี ทุกอย่างมันก็เลย ก็เลยกลายเป็นวันนี้ก็เลยเป็นวันของเขาไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ วันใหม่เริ่มใหม่ไม่เป็นไรค่ะ เจอกันนะคะ แมตช์หน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เฮ้
ตอนนี้นะครับเรามานั่งอยู่กับผู้ชนะแล้วนะครับ แอบแฝงแอบแฝง วันนี้ฟอร์ม ถือว่าได้
ได้อยู่
ได้อยู่แปล
ได้อยู่แปลว่า
มีอะไรจะฝากถึงคอมเมนต์ที่เคยด่าไว้ไหม
เขาสิด่าหลายกว่าเขา
อันนี้